สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกะโป๋ Channel นะครับซึ่งเป็นช่องที่ มีเนื้อหาสาระสะท้อน วิถีชาวบ้านครับผม พี่น้องครับมื้อนี้ ทางช่องกะโป๋ Channel นะพี่น้องมีโอกาสได้ นำเสนอ พืชสมุนไพร นะครับ เป็นเทิงพืชสมุนไพรเป็นเทิงว่าน ที่ หลายๆคนนะครับทาง ภาคอีสานเฮานะครับมีความเชื่อว่า มีพุทธานุภาพนะครับในการคุ้มครองป้องกัน นะครับที่เป็นว่านแนวใดนั่นหรือที่เป็นพืชสมุนไพรแนวใดนั่นตามเลยครับ ครับพี่น้องครับสมุนไพรที่ว่าอยู่เนาะพี่น้อง ก็คือตัวนี้พี่น้อง นี่ครับ ว่านงาช้าง นะครับกำลังออกดอกสวยเลยพี่น้อง อ่า ถ่ายถ้ำอยู่ข้างถนนพี่น้อง เสียงดัง เสียงจากรถยนต์เนาะพี่น้องเนาะดังเสียงดัง กำลังออกดอกพี่น้อง จัดว่าเป็นว่านมงคล ชนิดหนึ่งนะครับที่ อ่าสมควรหามาปลูกพี่น้อง นะครับเพราะมีความเชื่อนะครับว่าว่านชนิดนี้ สามารถ เฮ็ดให้ บ้านไผ่เอ่อบ้านเฮือนนะครับหรือครอบครัวนะครับ ประสบแต่ความสุขนะครับป้องกันภัย สิ่งชั่วร้ายต่างๆได้พี่น้อง นะครับ ชื่อสามัญของเรานะครับพี่น้องครับถ้าเป็นล่ำสีเขียวพี่น้องเขียวบริสุทธิ์แบบนี้ ที่บ่มีขอมีป่องแม่พี่น้อง เพิ่นเพิ่นเอิ่นว่า ว่านหอกสุรกาฬพะนะพี่น้อง อีกชนิดหนึ่งที่เป็นป่องเป็นป่อง ไล่เป็นป่อง เพิ่นว่าหอกสุรโกพะนะ ชื่อเพิ่น เป็นพืชสมุนไพรนะครับ อยู่จัดอยู่ในประเภทพืช ล้มลุกนะครับหรือว่านล้มลุก นะครับมีลำต้นใต้ดิน ไอ้ที่เห็นอยู่นี่เป็นใบเทียมหรือลำต้นเทียม นะครับเป็นใบจัดว่าเป็นใบพี่น้อง มีดอกเป็นช่อ สรรพคุณทางยานะครับใบ ต้มน้ำดื่มรักษาริดสีดวงทวารบำรุงเลือดขับพยาธิช่วยให้สตรีหลังคลอดฟื้นตัวเร็วขึ้น นะครับ ใบ ยังรักษาสิว และผิวตกกระนะครับรักษาผดผื่นคันใช้ใบดอง กับเหล้า ดื่มก่อนอาหารเช้าเย็น นะครับรักษา สิวรักษาผิวติดตกกระรักษาผดผื่นคันนะครับ ใส่ใบของเราหั่นเป็นท่อนเป็นท่อนตำให้แหลกแล้วก็ดองกับเหล้านะพี่น้อง ดื่มก่อนอาหารเช้าเย็น นะครับราก อยู่ใต้ดินพี่น้อง รากสด ห้าถึงสิบ กรัมนะครับ ตำให้ละเอียดตำให้แตกตำให้แตกผสมกับ เหล้า ขันเอาน้ำนะครับ จิบรักษาฤทธิ์สีดวงทวารพี่น้อง เป็นพืชที่มีสรรพคุณทางยาหลายเติบ อ่าเป็นหวานที่เป็นมหามงคลพี่น้อง เชื่อว่ากระคุ้มครองป้องกันเฮือนซ่านบ้านซองทรัพย์สินได้นะครับพี่น้องครับนี่คือความเชื่อนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าที่แน่ๆสรรพคุณทางยาของเราก็คือ เกี่ยวกับ สุภาพสตรีนะครับใส่ใบของเรารักษาฤทธิ์สีดวงทวารนะครับบำรุงโลหิตขับพยาธิช่วยสตรีหลังคลอดให้ฟื้นตัวเร็ว นะครับใบของเรานั่น ยังรักษา สิว และผิวตกกระ รักษาผดผื่นคันใช้ใบดองกับเหล้า ดื่มก่อนอาหาร เช้าเย็นนะครับ ราก รากสด ห้าถึงสิบ กรัมนะครับตำให้ละเอียดผสม กับเหล้า คั้นเอาน้ำจิบรักษาฤทธิ์สีดวงทวารครับพี่น้องครับ ประมาณนี้ครับผม นะครับชอบวิดีโอนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมทั้งกดกระดิ่งนะครับเพื่อท่านจะไม่ได้พลาดคลิปอันเป็นประโยชน์ คลิปอันเป็นสาระในคลิป ถัดไปครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวกะโป๋พร้อมทีมงานขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ